สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราขอบพระคุณพระเจ้านะครับที่มีโอกาสมาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งเพื่อเตือนเราในการดำเนินชีวิตประจำวันแล้วก็พระวจนะพระเจ้าตอนนี้เนี่ยอาจารย์เปาโลก็ได้เปิดเผยความจริงให้เรารู้ว่า ในการทำหน้าที่ของเรา หลายๆครั้งเนี่ยนะครับการยืนหยัดการเป็นคริสเตียนเนี่ยในยุคที่มัน เต็มไปด้วยความบาปแล้วในยุคสุดท้ายที่พระองค์ใกล้เสด็จมาเนี่ยยากยังไงนะครับวันนี้อยู่ในพระธรรม2ทิโมธีบทที่4ข้อที่3ถึงข้อที่5นะครับ ผมจะอ่านในฉบับ1971นะครับในนี้บอกว่า เพราะจะถึงเวลาที่คนจะทนต่อคำสอนที่มีหลักไม่ได้แต่เขาจะรวบรวมครูไว้ให้สอนในสิ่งที่เขาชอบฟังเพื่อบรรเทาความอยาก เขาจะเลิกฟังความจริงและจะหันไปฟังเรื่องนิยายต่างๆแต่ท่านจงหนักแน่นมั่นคงจงอดทนต่อความทุกข์ยากลำบาก จง ทำหน้าที่ของผู้ประกาศข่าวประเสริฐและจงกระทำพันธบริการของท่านให้สำเร็จ ครับในพระธรรมตอนนี้เนี่ยก็อาจารย์เปาโลก็หนุนใจทิโมธีนะครับก็บอกว่าทิโมธีเนี่ยรับใช้พระเจ้า เป็นคนหนุ่มแต่ว่าเต็มไปด้วยความยากลำบากเพราะว่าอาจารย์เปาโลบอกว่า ช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่คนจะทนต่อคำสอนที่ถูกต้องไม่ได้นะ ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นว่ายิ่งในยุคสุดท้ายยุคที่พระเยซูใกล้เสด็จมาเนี่ยยุคที่เต็มไปด้วยความบาปแล้วก็ทุกคนก็เป็น center ของตัวเองเนี่ยนะครับ ทุกคนก็ถือว่าเสรีภาพที่มีหรือความคิดของเราที่มีสิทธิ์มีเสรีภาพและเรายึดเสรีภาพนั้นเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยทนต่อคำสอนที่ถูกต้องไม่ได้นะครับหรือแม้แต่กระทั่ง วัฒนธรรมบางอย่างหรือประเพณีบางอย่างนะครับหรือธรรมเนียมบางอย่างเนี่ยที่ทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทนต่อคำสอนที่ถูกต้องไม่ได้นะครับ เพราะว่าพวกเขาคิดว่าวัฒนธรรมอันนั้นถูกแล้วเพราะคิดว่าความคิดของตนเองถูกแล้วเพราะคิดว่า ตัวเองเป็นศูนย์กลางตัวเองคิดรอบคอบแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ทนต่อคำสอนที่มีหลัก นะดังนั้นไม่ทนต่อคำสอนที่ถูกต้องเขาทนไม่ได้คำสอนที่ถูกต้องคืออะไรคือพระวจนะคำของพระเจ้านั่นเองนะครับพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นคำสอนที่ถูกต้องนะครับเป็นคำสอนที่จะทำให้เราดำเนินชีวิตตามที่พระเจ้าทรงพอพระทัยแล้วก็ทำให้เราสามารถรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจแล้วก็รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง พี่น้องครับเวลาที่เราจะทนต่อคำสอนที่ถูกต้องไม่ได้เนี่ยก็เวลานั้นคือเวลาที่เราสูญเสียผลประโยชน์สูญเสียตัวตนหรือสูญเสีย อะไรบางอย่างที่เราเคยได้และเราไม่ได้ไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยแต่ว่าพระคัมภีร์ก็หนุนใจว่าเรามีหน้าที่ประกาศข่าวประเสริฐนะในพระคัมภีร์ตรงนี้ในข้อที่2บอกว่าให้ประกาศพระวจนะให้ขมักเขม้นที่จะทำการ ทั้งในขณะที่มีโอกาสและไม่มีโอกาสพระคัมภีร์บอกเปาโลก็พูดแบบนี้ในข้อที่2ก่อนข้อที่3นี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันยากก็คือเพราะว่า ในยุคสุดท้ายคนจะทนต่อคำสอนของพระคัมภีร์ไม่ได้เพราะว่าคำสอนที่ถูกต้องอยู่ในพระคัมภีร์แต่ว่าสิ่งที่พวกเขาจะทำกันก็คือพวกเขาจะเลือกเพราะเขามองว่านี่คือสิทธิ์นี่คือความชอบเพราะฉะนั้นเขาจะเลือกและก็รวบรวมบรรดา อาจารย์หรือคนที่สอนเอาไว้สำหรับตัวเองนะสอน ฟังสิ่งที่เขาอยากจะฟังให้คนสอนคนนั้นเนี่ยนะครับสอนในสิ่งที่เขาชอบฟังนะใน 2011 บอกว่าตามความอยากของตนเองเพื่อสนองหูที่คันนะหมายถึงว่าสิ่งที่เขาอยากจะฟังนั่นเองนะและเขาจะเลิกฟังความจริงและหันไปฟังนิยายเรื่องโกหกเรื่อง ที่เขาชอบเรื่องที่เขารู้สึกว่า มันดีแต่ถึงแม้ว่ามันไม่เป็นเหตุและเป็นผลแต่เขาก็ไม่สนใจตรงนั้นเพราะเขาอยากจะอยู่อย่างนั้นอยู่ ในความบาปแบบนั้นอยู่ใน การชมแบบนั้นน่ะนะบางคนเนี่ยนะต้องให้ชมอย่างเดียวต้องให้พูดดีอย่างเดียวพูดไม่ดีไม่ได้พูดความจริงด้วยใจรักก็ไม่ได้บางคนรู้สึกว่ามันไม่ได้มันไม่ดีมันไม่ได้อยู่ในความรัก ฉะนั้นหลายคนก็เลยไม่อยากจะฟังความจริง นะเลิกฟังความจริงแล้วไปฟังสิ่งที่เขาแต่งกันสิ่งที่เขาพูดกันแบบไม่จริงใจสิ่งที่หลอกลวงสิ่งที่ ทำให้เขารู้สึกตัวตนเขาดีแต่จริงๆไม่ดีแต่ทุกคนก็แกล้งบอกว่าดีเขาก็รู้สึกชอบไงชอบ ฉะนั้น การประกาศข่าวประเสริฐในยุคสุดท้ายหรือการดำเนินชีวิตคริสเตียนแบบตรงไปตรงมาในยุคสุดท้ายแบบนี้ ยาก นะครับ ฉะนั้นเราเองเนี่ยต้องระมัดระวังนะว่าตัวเราอ่ะมาถึงจุดหนึ่งนะเรากลายเป็นคนที่ทนต่อคำสอนที่ถูกต้อง ได้หรือไม่ได้ถ้าเรากลายเป็นคนที่ทนต่อคำสอนหรือความจริงที่ถูกต้องแห่งพระคำของพระเจ้าไม่ได้เนี่ย นะเราก็จะยากละ เราก็จะกลายเป็นคนที่เลิกฟังความจริงและเราก็ชอบแต่ อาจารย์บางท่านหรือคนสอนผู้สอนบางคนหรือพี่น้องบางคนนะครับที่พูดถูกใจเรา อาจจะไม่เป็นความจริงแต่ถูกใจเรานะครับ บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะโดยหลักการจริงๆนะ การพูดแล้วทำให้เราเจ็บปวดบางครั้งมันเป็นความจริงที่ต้องการช่วยเหลือเราเป็นบนพื้นฐานของความรักแต่หลายคน ฟังไม่ได้ ขอพระเจ้าช่วยที่เราเองจะยืนอยู่บนพระวจนะคำของพระเจ้านะครับถ้าเราไม่ยืนอยู่บนพระวจนะคำของพระเจ้าเนี่ยมันก็จะทำให้เรากลายเป็นคนที่ทนต่อคำสอนที่มีหลักไม่ได้แล้วที่สำคัญคืออะไรที่สำคัญคือถ้าหากว่า เรายิ่งอายุมากขึ้นยิ่งมองเห็นอะไรทุกอย่างมีประสบการณ์ดีทุกอย่างมีลูกหลาน มีคนที่รุ่นน้องที่ต้องฟังเราเนี่ย ยิ่งทำให้เรากลายเป็นคนที่ประพฤติอยู่เหนือสิทธิอำนาจของพระคัมภีร์เลย นะ พูดไม่ได้เตือนไม่ได้นะครับต้องขอพระเจ้าเมตตาเราเลยนะครับไม่อย่างนั้นเราก็จะกลายเป็นแบบนี้แต่พระคัมภีร์บอกหลายคนจะเป็นแบบนี้ ทั้งคนข้างในและคนข้างนอกเลย แต่อาจารย์เปาโลก็หนุนใจเราในข้อที่5นะครับแต่ท่าน สำหรับคนที่ เชื่อพระเจ้าสำหรับผู้รับใช้พระเจ้าอย่างทิโมธีสำหรับคนของพระเจ้าอย่างทิโมธีสำหรับคนที่รักพระเจ้าอย่างทิโมธี จะต้องหนักแน่นมั่นคงทุกเรื่อง นะ เราประกาศข่าวประเสริฐทั้งที่มีโอกาสและไม่มีโอกาสและเขาไม่อยากฟังก็ไม่เป็นไรเราหนักแน่นมั่นคงเราตอบเขาได้เราให้ความจริงได้นะครับเราพูดด้วยใจรักได้นะครับเราต้องหนักแน่นมั่นคงมีหลายคนจะว่าเรามีหลายคนจะไม่ฟังเราเราก็อย่าท้อใจ เราต้องหนักแน่นมั่นคงต่อคำสั่งต่อหน้าที่ที่เรามีที่พระเจ้ามอบให้ที่พระองค์ทรงฝากความหวังไว้ที่เราให้คริสตจักรของพระองค์เป็นแสงสว่างและนำข่าวประเสริฐนำความรอดนำความจริงไปถึงแม้คนเหล่านี้นะจะไม่อยากฟังก็แล้วแต่แต่เราต้องมั่นคงเราอย่าท้อใจง่ายๆและเราก็อย่าเสียใจอะไรง่ายๆเราอย่าเลิกง่ายๆนะครับแล้วมีบอกว่าให้เราหนักแน่นมั่นคงทุกเรื่องแล้วก็อดทนต่อความทุกข์ยากลำบากเพราะว่าคนไม่ชอบเวลาคนไม่ชอบที่จะฟังความจริงเขาก็จะต่อว่าเราเขาก็จะชักสีหน้าเราแล้วเขาจะเดินหนีเขาจะไม่ให้เกียรติเราก็จะทำให้เราอับอายเขาจะล้อเราเขาจะแซวเราฉะนั้นอดทนต่อความยากลำบากที่จะเกิดขึ้นนะครับหรือบางคนถึงขั้นกับเดี๋ยวนี้เราก็จะบอกว่าเขาจะไม่ยอมซื้อของร้านเราเขาจะไม่คบกับเราด้วยแล้วเขาจะบอกคนอื่นไม่ต้องซื้อของร้านเราด้วยเพราะบางทีเราต้องอดทนต่อความยากลำบากความทุกข์ยากลำบากตรงนี้เพราะอะไรแต่พระเจ้าจะช่วยเรานะครับเพราะว่าคนจะเลิกฟังความจริงนะ อันที่3เราจะต้องทำหน้าที่ของผู้ประกาศข่าวประเสริฐ นะต่อให้คนไม่อยากฟังว่าพระเยซูรักเขายังไงไม่อยากฟังว่าเขาเป็นคนบาป แล้วเขาต้องการพระเยซูเขาต้องการความรอดหลายคนไม่อยากฟังไปบอกว่าเขาเป็นคนบาปเขาไม่ชอบเขาบอกเขาเป็นคนดีเขาไม่เบียดเบียนใครเขาไม่เคยทำผิดกฎหมายเขาไม่เคยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเต็มไปหมดด้วยเหตุผลต่างๆแต่พระเยซูบอกทุกคนเป็นคนบาปทุกคนเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าทุกคนค่าจ้างความบาปคือความตายทุกคนจะต้องตกในบึงไฟนรกจะต้องตาย มีแต่ ต้อนรับพระเยซูที่เป็นพระเจ้าที่ยอมตายให้ที่จ่ายค่าบาปด้วยชีวิตของพระองค์ให้ดังนั้นเราต้องทำหน้าที่ผู้ประกาศข่าวประเสริฐถึงแม้เขาไม่อยากฟัง แต่เราต้องฉลาดในการพูดนะฉลาดในการที่จะใช้สติปัญญาในการที่จะสื่อสารพระกิตติคุณนะการพูดอย่างเดียวอาจจะไม่พอเนาะจะต้องมาประกอบด้วยกับการดำเนินชีวิตผลการดำเนินชีวิตที่มันทำให้คน ซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้าเรามองเห็นความจริงผ่านชีวิตของเราเห็นความรักของพระเจ้าผ่านชีวิตของเราถึงตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ฟังแต่เขาจะมองเห็น ฉะนั้นให้เราอดทนหน่อยให้เรามั่นคงในทุกเรื่องให้เราทำหน้าที่ของผู้ประกาศข่าวประเสริฐแล้วที่สำคัญที่สุดนะครับจงทำพันธกิจของท่านให้ครบบริบูรณ์หรือทำให้สำเร็จสิ่งที่พระเจ้าให้เราทำสิ่งที่พระเจ้ามอบไว้กับเรามอบไว้กับคริสตจักรของเรามอบไว้กับครอบครัวเรานะเราจะต้องทำให้มันครบบริบูรณ์ทำให้สำเร็จทำให้ครบถ้วนนั่นเพราะว่านั่นเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าและพระองค์ฝากสิ่งเหล่านี้ไว้กับเราดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่ทุกวันนี้เนี่ยเราจะไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องสำแดงชีวิตจำเป็นที่จะต้องสำแดงความรักจำเป็นที่จะต้องพูดเรื่องข่าวประเสริฐจำเป็นต้องมีชีวิตตามพระวจนะคำของพระเจ้าแล้วที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรา จะต้องเป็นคนที่ทนต่อคำสอนที่ถูกต้องได้ทนต่อคำสอนแห่งความจริงแห่งพระวจนะคำของพระเจ้าได้เวลาที่พระวจนะคำของพระเจ้าเตือนเราต่อว่าเราตำหนิเราหรือสั่งสอนเราหรือชี้ให้เราเห็นเรายิ่งต้องรีบสารภาพบาปเรายิ่งต้องการกลับใจใหม่เราอย่าฟังเฉพาะสิ่งที่เราอยากฟังเราอย่าตื่นเต้นเฉพาะสิ่งที่เราชอบแต่เราต้องดูความจริงแห่งพระคำของพระเจ้าดู ความยุติธรรมของพระเจ้าด้วยหลายคนไม่ชอบพระคัมภีร์เดิมเพราะว่าพระเจ้าโหดเนี่ยก็บอกว่าพระเจ้ายุติธรรมมากจนแบบโอ้โหพระเจ้า เข้มงวดจริง หลายคนก็ชอบแต่พระคัมภีร์ใหม่เพราะมันเต็มด้วยพระคุณของพระเจ้าแต่เราจำเป็นจะต้องให้ความสมดุลทั้งพระคัมภีร์ใหม่พระคัมภีร์เดิมนะครับเห็นความรักของพระเจ้าพระเมตตาของพระเจ้าด้วยขณะเดียวกันเห็น ความเด็ดขาดของพระเจ้าด้วยเห็นความยุติธรรมและความบริสุทธิ์ของพระเจ้าด้วยเช่นกันและนี่เป็นความจริงที่หลายคนไม่อยากฟังฉะนั้นขอพระเจ้าทรงช่วยเรานะ ทำหน้าที่ของผู้ประกาศข่าวประเสริฐไม่ใช่ง่ายเพราะคน เขาจะไม่อยากฟังเขาอยากฟังเฉพาะเรื่องที่เขาชอบคนจะเลิกฟังความจริงและไปหันไปหานิยายต่างๆนะครับ ฉะนั้นเราจำเป็นต้องหนักแน่นมั่นคงทุกเรื่องอดทนต่อความยากลำบากแล้วทำพันธกิจของพระเจ้าต่อไปทั้งพูดและพฤติกรรม ที่แสดงออกนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดทำให้สำเร็จสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเรานะนั่นคือการที่จะเอาข่าวประเสริฐไปจนถึงเพื่อนบ้านของเรา เยรูซาเล็มยูเดียสมาเรียจนสุดปลายแผ่นดินโลกเราพระเจ้าให้เราตรงไหนวางเราตรงไหนเป็นตะเกียงวางเราตรงไหนบนเชิงตรงนั้นให้เราส่องสว่างที่นั่นให้เราส่องสว่างให้คนเห็น ความดีของพระองค์ให้คนเห็นความรักของพระเจ้าให้คนเห็นความจำเป็นที่เขาต้องมีพระเจ้า ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับแล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่เราได้สำแดงความรักของพระเจ้าทั้งคำพูดแล้วก็ชีวิตของเราให้เราส่องสว่างนะเพื่อทุกคนจะมองเห็นความจริงในเรื่องนี้แล้วเขาจะได้หันกลับมาเจอกับคำสอนที่ถูกต้องและเขาจะรักมันครับขอพระเจ้าทรงเมตตาเราและก็อวยพระพรเรานะครับเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเมตตาเราให้เรารู้ว่าในยุคสุดท้ายนี้เต็มด้วยความยากลำบากจริงๆยิ่งมาถึงปัจจุบันนี้ ยิ่งทำให้หลายคน ไม่สนใจเรื่องราวของพระองค์ไม่สนใจความจริงแห่งพระคำของพระเจ้าหลายคนจะฟังเฉพาะเรื่องที่เขาอยากจะฟังเขาอยากจะดูเฉพาะเรื่องที่เขาอยากจะดูเขาสนใจเฉพาะเรื่องที่เขาอยากสนใจดังนั้นเขาจะรวบรวมคนที่เขา อยากจะฟัง ดังนั้นคนที่จะสอนเขาได้ตามเรื่องที่เขาชอบเท่านั้นพระองค์เจ้าค่ะแต่ว่าพระองค์ทรงมอบให้เรามีหน้าที่คริสตจักรของพระองค์และเราทั้งหลายมีหน้าที่ประกาศข่าวประเสริฐขอพระองค์ทรงให้เราอดทนขอพระองค์ทรงให้เรามีสติปัญญาในการที่จะได้สำแดงความรักของพระเจ้าสำแดงความจริงของพระองค์ขอพระองค์ทรงให้เราทำหน้าที่ให้สำเร็จตามที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเราขอช่วยเหลือเราให้กำลังใจกับเราแล้วก็ปกป้องเราด้วยพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงอยู่กับเราทั้งหลายแล้วก็ให้วันนี้ตลอดทั้งวันเป็นวันที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้มีโอกาสสำแดงความรักของพระองค์ให้เราเป็นเหมือนตะเกียงที่ตั้งอยู่บนเชิงตะเกียงแล้วก็ส่องสว่างให้กับทุกคนที่อยู่รอบข้างอยู่ที่บริเวณตรงนั้นจริงๆขอพระเจ้าทรงอวยพรเราทั้งหลายด้วยแล้วขอปกป้องให้เราพ้นจากสิ่งที่ชั่วร้ายทั้งสิ้นอวยพรการงานขอตลอดทั้งวันนี้ให้เราทำให้เสร็จถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ด้วยเราขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานฝากซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงเมตตาเราและขอพระเจ้าทรงอวยพรเราทั้งหลายนะครับ